ค่ะ
คอนเสิร์ตเป็นไงบ้างฮะคิวมันสามารถรวบรวมกันได้ยังไง
คอนเสิร์ต
สี่สาวสี่
บ้าง
queen ใช่ไหมคะ
เออ
คิวก็ยากอยู่ค่ะ แต่ว่าเราจะทำให้มันเกิดขึ้นแน่นอน
เออ ได้ซ้อมรวมกันหรือยัง
อะไรที่
<laughs> ยังไม่ได้ซ้อมรวมกันเดี๋ยวจะมีซ้อมรวมกันเร็วๆนี้
อ่า
ไม่งั้นอะไรที่มันยากที่สุดในการรวมกันสี่คนที่ก่อนจะขึ้นเวทีเนี่ย
ค่ะใช่ ความปวดหัวค่ะปวดหัวมาก แต่ละคนมีแนวทางของตัวเอง แล้วก็ต้องหาแนวทางนั้นที่มาบรรจบกันค่ะ
part แต่ part โชว์แยกก็คือแต่ละคนก็รับผิดชอบของตัวเองไปถูกไหม
ต้องรอดูในงานคอนเสิร์ตค่ะวันที่ 7 ตุลานี้ ใครมีบัตรแล้วกลับให้แน่น
อ่า
อย่าง ก่อนหน้านี้มีคลิปออกมาแบบว่า แต่ละคนก็ไม่เอวลอยบ้างอะไรเงี้ย
คือ
เออ
ใช่เพราะว่าวีอะบอกอิงว่าอยากเห็นอิงใส่เอวลอย
เออ
อิงก็แบบไม่ฉันจะไม่เอวลอยโบกี้ก็บอกฉันจะไม่เต้น
อ่า
นุ้ยก็แบบเอ้าแล้วทำอะไรได้มั่งไม่ได้ ต้องทำไม่จะบังคับ
มีอะไร แล้วเราล่ะ
แล้วเรามีติดอะไร
แล้วเราอ่ะ
ข้อแม้
ไหม
เราทำได้ทุกอย่าง
นี่เรา
อ๋อมืออาชีพอ่ะ
เป็นสาวน้อยร้อยสามารถความสามารถ
ถ้าแบบให้เอวลอยชอบเลย
ชอบ
เต้นอ่ะ
ให้เต้นได้แต่สวยไหมว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่เดี๋ยวจะซ้อมเต็มที่แน่นอนค่ะ
ได้ เออ เออคือตอนนี้ขอร้องให้เพื่อนๆทำอะไรที่มันแบบเกินกรอบที่อยากจะทำได้ถูกไหม
เพราะว่าประกาศตัวไว้แล้วว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปก็เลย
อ่า
อ๋อ
ต้องทำไงเออใช่ไหม
อ่า หรือว่าขอร้องว่าให้เพื่อนมาซ้อมให้ครบก่อน
เออ
<laughs> ก็
นิดนึง
คิวยากนิดหน่อยค่ะแต่ว่าทำได้แน่นอน
เออ แล้วตอนนี้ save ร่างกันยังไงบ้างอย่างโบกี้เขาก็ป่วยหนักกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองแหละตอนนี้เขาก็ดูแลตัวเองกันอยู่ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยอย่างอิงก็เพิ่งไปเล่นญี่ปุ่นมาก็กำลังกลับมาละอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่าฮะต้อง save ร่างกายกันก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวตุลาคมแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่เยส้มตอนนี้อยู่จีนไปเที่ยว
เดี๋ยวส่ง
เยส้มตอนนี้อยู่จีนไปเที่ยวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
เดี๋ยวต้อง เออลักษณะคือแต่ละคนก็คือออกไปข้างนอกหมดเลยไม่มีใครมาซ้อมคอนเสิร์ตเลยเหรอฮะ
คือต้องอุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
แรงนะไม่คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันมี process ของมันแหละแล้วก็
อ่า
พอเราอยู่ในร่วมคิดกระบวนการคิดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องส่งให้คนทำงานไปทำให้เสร็จทุกอย่างก่อนที่มันจะมาถึงจุดที่เราเริ่มซ้อมกันอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีการ
เออ อ๋อ
arrange ดนตรีมีอะไรอย่างงี้กันมาก่อน
อ่าให้พร้อมก่อน
ใช่ซึ่งเราก็เตรียมร่างกายให้พร้อมกันอย่างเดียวก่อน
อ่า
อย่างของเราก็เอา Retrospect ไปแบบ
มันได้ไหม กับสี่ควีนแล้วเจอ
แต่ว่า
Retrospect เหรอ
Retrospect
ไม่ใช่มั้ง <laughs> ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ค่ะ
เออแต่ก็ลองชิมลางไปแล้วนี่ กับเราก็นำแล้ว Retrospect ที่เขาไปวากเพลงเรา
อันนั้นคือเซอร์ไพรส์มาก
เออ
ก็ ค่ะ
เขาไม่ได้บอกเราก่อนเหรอ
คือมีตอนที่ sound check ที่เขาแบบเล่นนู่นเล่นนี่ไปเรื่อยอยู่ แต่ว่าพอมาถึง ตอนโชว์จริงๆที่งานของก้อยนัตตี้ดรีมของก้อยนัตตี้ดรีมเนี่ยเราก็คาดเดาอะไรไม่ได้คือแม้กระทั่งตอนสัมภาษณ์ที่ก้อยนัตตี้ดรีมต้องสัมภาษณ์เก้าเองก็ควบคุมอะไรไม่ได้ไปเลย
เออ
เพราะว่าเป็นเหมือน
เออ
อิสระมากคนนี้ใช่ค่ะ
เออ ปล่อยเต็มที่
ใช่ค่ะก็เลยช็อกเลยค่ะพอว้ากก็
ตอนนั้นได้ฟัง
โอเคได้มีทั้งแรปทั้งว้ากโอเค
เออ เวอร์ชันนี้เราว่าไงบ้างเพลงเราจากเพลงแบบร้องใสๆกลายเป็นแบบว้าก
หวาน ก็มีสีสันใหม่ค่ะเออใช่ก็ดีค่ะดีค่ะ
เออ เราก็ไม่ห้ามเขาด้วยเนาะ
ไม่ห้ามถึงจุดนั้นก็ไปเรื่อยค่ะ
เราเป็นแบบสาย spoil แฟนเหรอหรือยังไง
ฮะ spoil เหรอ
เออ
ก็มีบ้างมีบ้างค่ะ
อ่า
ใช่
แต่เขาบอกว่าเรา
<laughs> ยิ้มแบบนี้อ่ะ
ไม่แต่เขาบอกว่าเราชอบลุคนี้เขาแต่วันนั้นเราบอกเราไม่ชอบลุคในโชว์เขา
เออ
แต่เขาบอกว่าจริงๆเขาชอบแต่เขาปากแข็ง
ก็แล้วแต่แหละสุดท้ายแล้วแล้วแต่ถามเราก็อยากแบบ จัดทรงให้อีกนิดนึงแต่ว่าก็แล้วแต่เพราะถ้าเกิดยุ่งมากเดี๋ยวโดนโกรธ
อ่า
อ๋อ
ใช่
คือรู้ทางกันแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือต้องมี limit นิดนึง เออเออ
แล้วใจเราล่ะถ้าใจเราถ้าแบบ อยากได้อะอยากได้ให้เขาเป็นแบบไหน
ทำร้านตัดผม
เป็นแบบเขาแหละ
เออ
แต่ว่า
ตัดผมหน่อยเออ
ปันๆหน่อย จัดทรงหน่อย
อ่ะ
ให้มันเป็นรูปเป็นร่างหน่อย
ใช่ค่ะแต่แค่นี้ก็เขาก็เท่มากแล้ว
โอ้
ว้าวแต่เขาก็บอกนะว่าเขาก็เท่ซะด้วยนะ
เขาเท่เลย เราเลยว้าวุ่นเลยอ่ะ
เอออ่ะแล้วได้เห็นคลิปนี้แล้วเป็นไงบ้าง
โอ๊ย พูดไปเรื่อยเนาะ เห็นเราก็รู้สึกว่าคนเป็นคนแบบนี้แหละพูดไปเรื่อยเรา
อ่ะแล้วพอเราฟัง
อ่ะแต่เขาบอกว่าเราคือทำให้ผู้หญิง
ไม่สวยเลย
ทุกคนคือสวยน้อยลงไปเลยนะ
คนอื่นไม่สวยไปเลย
เราก็สวยซะด้วยทำไงดี
เลิศนี้แหละ
โอ้ยแย่แล้วอ่ะโอ๊ย
เออ
โอเคค่ะ
เออ
เออ
ก็ไม่มีอะไรค่ะก็รู้สึกว่าก็ขำขำแหละ
เออคู่เรานี่ใครจะประคับประคองใครคะ
ใช้คำว่าประคับประคองเหรอคะยังไงอ่ะ
เออ เนี่ยในความไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ไม่มีใครเบรก
ในความที่แบบว่าพูด shot feel ที่อยู่ดีก็พูดออกมาความในใจ
หนูอันเนี้ยจะเป็นก้าวเขาจะแบบเป็นไปเลยของเขาใช่เป็นความอิสระของเขาค่ะใช่
เออ
อ่ะแล้วในมุมของเขาเขามองว่าเราทำให้ผู้หญิงทั่วไปแบบดูสวยน้อยลงแล้วในมุมเราเรามองว่ายังไงบ้างกับเขา
เขาเท่มากค่ะ
แล้วผู้ชายทั่วไปอ่ะ
เท่น้อยลงเพราะเขาเลย
มีใครมาแกะเกาะแกะอะไรเราอย่างเงี้ยเราทำยังไงอ่ะ
ก็โอ๊ยหนูไปไม่ถูกแล้วเนี่ยคือเอาจริงป้าคือ เขาพูดไปเรื่อยเอาจริงๆแล้วอ่ะแต่ว่า
สรุปว่าคือไม่ได้มีสาระอะไร
ไม่ได้มีสาระอะไรแต่ถามว่าอยู่ในโทรศัพท์ก็เท่เท่
อื
ไปดูโชว์มาก็โอ้โหเท่
เออ
แล้วชอบความไปเรื่อยของเขาไหม
ชอบค่ะสนุกค่ะอยู่ด้วยเราคาดเดาไม่ได้ดีค่ะ
ม
เออเรา
มินถึงขั้นบอกว่าตอนไปทะเลก็คือแบบรำคาญคู่เราส่ง
เขาบอกคู่เราก็คือแบบว่าขนาดคู่
อืม
ไอมีนพูดเหรอ
หวานหวานตลอดเวลาเออ
ใช่เขาบอกขนาดคู่เขาไอ้นี่ก๊อปปี้แล้วเขารู้สึกว่าทำไม่ได้ดีมบอกว่าพอเหอะ
เขาทำไม่ลง
มีนต้องพักเพราะเห็นคู่เรารู้สึกว่า
เหมือนหยอดกันแล้วแบบมินบอกว่ารับไม่ได้เลย
คู่หนูหวานเหรอ
ใช่เขาบอกท้ายเรือคือของเรา
พูดไปเรื่อยอันนี้ก็พูดไปเรื่อยอีกคนนึงค่ะใช่ค่ะ
เออ แต่เขายกว่าคู่เราก็คือหวานคู่อื่นไม่สามารถก๊อปปี้ได้
เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีบอกว่าเลิกกันแล้วนะคะ
นี่
เออ อะไรยังไงเราความหวานเลยไม่ชี้แจงให้พี่ๆเขารู้เลย
โอ๊ย ค่ะวิธีหวาน
ไม่ความหวานของเรา
หวาน
หวาน
อ่ะมัน
เออ
บนเรือ
หวานเกินไปจริงไหม
หวานบนเรือ
คืออาจ ก็ไม่ขนาดนั้นหนูรู้สึกว่าคู่หนูเป็นมีความเป็นเพื่อนกันมากๆเราหัวเราะด้วยกันเยอะเขาก็พูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยเรื่อยๆก็สนุกดี
เหมือนมินบอกว่าแบบปล่อยมุกหยอดกันตลอดเวลา
ก็เนี่ยเขาก็จะพูดแบบเอ้ยเราสวยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาพูดไปเราก็จริง
แล้วหันไปดู react เพื่อนบ้างไหม หันไป react เพื่อนบ้างไหมเพื่อนเขามุมปากยังไง
เพื่อน เพื่อนก็เบ้ปากบ้างค่ะแต่ว่าคือมันคือพูดเล่นไปเรื่อยเฉยๆแล้ว
เออ อ่า
เรียกว่าอันนี้มันเป็นแบบวิธีเติมความรักเนาะความหวานไหม
สไตล์คู่เรา
ก็คงงั้นมั้งคะหนูว่ามันเป็นวิธีที่เราแบบอยู่ด้วยกันแล้วสนุกแบบนี้อ่ะใช่
มันโบบา
เออ
แต่หนูไม่ได้โบบานนะเขาคนเดียว
แล้วเราก็ปล่อยเขาฟังทำอะไรไปเราคอยตามอีกนะพอ
ใช่พูดไปเรื่อย ตอนนี้ร้อนเนาะ เขินนิดหน่อย
โอเค
ได้ค่ะ
เสร็จจ้า
ถอยนิดนึง
พี่ถอย
เดี๋ยววีถอยหลัง
ถอยหลังนิดนึง
ถอยหลัง
เจ
วีกล้องพี่นะกล้องนี้นะคะหนึ่งวีจ๋าวีมองกล้องพี่ก่อนเร็วหนึ่งสองสาม
เอาวีกล้องพี่จ้า เอาวีกล้องพี่จ้า
อาวิเลต
เอ ออีกรูปนึงเขามีนะโตเออ
อาวิเลต
วีต่อกล้องนี้ค่ะ
เชียร์กล้องนี้นะคะก็หุ่นมา
แต่งตัวเป็นช่อม่วงเลย
วีกล้อง
1 2 3 1 2 3โอเค
วันนี้ขนมชั้นต้องมีช่อม่วง รู้สึกคืน
วีกล้องนี้นะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เทศกาลขนมไทยนะคะ
ทำไมอ่ะ
พบน้องช่อม่วง
วี